Because I want this, don't try to stop me. Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that
ท่านใดที่มองหาเพจรับปั๊มแรง Free Fire ราคาถูกไม่โกงไม่เกรียน 100% กดมาที่ Facebook เรียบร้อย กดมาที่ค้นหา พิมพ์คำว่า รับปั๊มแรง Free Fire แรง Free Fire กดค้นหา แล้วก็จะเจอ กดเข้ามาที่รับปั๊มแรง Free Fire กดถูกใจ กดติดตาม ถ้าใครสนใจก็สามารถ สอบถามได้นะครับผม โอเค ไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเก็บแต้มแรง 3,700 นะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเริ่มเกมเลยแล้วกันนะ <laughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอขอเข้าเกมก่อน วันนี้ก็มาเล่นเวลาเที่ยงคืน 34 เนาะไม่รู้ว่าจะตึงเปล่านะครับ ก็ไปดูในเกม โอเคก็ตัดมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สถานที่ที่ผมจะลงก็เป็นเกาะกลางน้ำนะฮะ <laughs> ลงเกาะกลางน้ำน่าจะไม่มีตัวนะครับ ถ้ามีก็น่าจะไม่เยอะ โอเค นะมีตัวหนึ่งว่ะท่านผู้ชม โอ้ผมกลัวมันลงป้อมแล้วได้ปืนมายิงผมชิบหายเลย <laughs> ไม่รู้จะทันเปล่าฮัลโหล ใจเย็นนะน้องชาย โอเค ลงถึงพื้นปุ๊บวิ่งปั๊บ เปิด skill ปุ๊บ <laughs> เราต้องเสี่ยงแล้วครับท่านผู้ชม โอเคโหนเลยแล้วกัน หวังว่าไม่มานะ โคตรกลัวโดนยิงฟรีเลยอะ บอกเลยว่าลบเยอะนะ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะฮะ ถ้ารอดก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค น่าจะรอดโดนระยะละ โอเค หาปืนรอก่อน มีปืนไหมไม่มีวะ ไม่มีท่านผู้ชม โอเค ขอดูบนบ้านก่อนละกัน ลูกซอง นะ ลูกซองก่อนก็ได้ ถึงจะไม่ระยะไกลก็ตาม โอเค มันจะมาไหม เฮ้ย มาครับท่านผู้ชม มา ได้ลูกซองขนาดนี้ ไม่ลงก็ งานแล้วน้องชาย ว่าวไป1เม็ด ยิงยิง เรียบร้อยครับผม ตายคาสลิง เป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันคิดจะเล่นกับพี่น้องชาย เกือบแล้วไง ถ้าไม่มีปืนนี่ซวยนะ โอ้ ปืนก็ยังลูกซอง เกือบยิงไม่ตายว่าวไป1เม็ด <laughs> โอเค ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฟาร์มชิวๆนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆ เกมนี้ผมขอเล่นเป็น AW กับ ลูกซองนะฮะ ลูกซอง หาลูกซองควงอยู่ ไม่รู้จะมีเปล่า ขอเล่นลูกซองนี้ก่อน ซองยาวนี่แบบว่ามันยิงใกล้อะ โอเค น่าจะไม่มีตัวมาอีก <laughs> เช็คดูให้ดีกัน โอเค ไม่น่ามานะครับ ฟาร์มต่อเลย นะไอบอสวย กระสุน AW เยอะเนาะ เหมือนได้ยินเสียง เท้าตัวเองปะวะ กลัวชิบหายเลยท่านผู้ชม มันเสียงเท้าตัวเองปะวะ ไม่น่าใช่นะผมว่า น่าจะมีตัววะ เดี๋ยวๆ ของก็ยังอยู่อยู่นะ โอเค ฟาร์มของต่อ <laughs> ค่อยๆฟาร์มไปอ่ะ ไม่รีบ ไม่รีบ โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆ ของก็ยังอยู่ครบนะ ไม่น่ามีตัวมานะ หรือว่ามีวะ แต่ได้ยินเสียงเท้านะท่านผู้ชม ต้องใช้สโคปสีสวย โอเค เก็บยาเพิ่ม มันต้องตุนยาให้เยอะ โอเค ฟาร์มเรียบร้อย ตรงนี้หมวก2 โอเค ไปด้านล่างกันเลยดีกว่า กระสุน AW เยอะ โอเค เก็บให้ครบครับผม คา98ก็มี คา98ยังเยอะเลยนะ พร้อมของแต่งด้วย แต่ไม่กล้าเล่น <laughs> กลัวตายชิบหายเลย โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ยา10กล่องละ 11ละ ไอวอลด้านหน้า เก็บเสียงด้วยสวย ได้อยู่นะ โอเค สโคป2ของมันชอบแบบว่าเราไปชิดแล้วของมันไม่ขึ้นมาให้ โอเคใส่เก็บเสียงก่อนแป๊บนึง กระเป๋า3ไอวอล โอ้โห มีแล้วนี่หว่า คาตานะไม่เอา มันกระสุน AW เยอะท่านผู้ชม โอ้โห64 นัดละ เอ้ายังมีอีก โอเคเอาให้ครบครับผม 74 นัด อยากได้ยาทิ้ง AR ไม่ได้ โอเคไม่เอา <laughs> นี่ไงลูกซองของเจอละ โอเคได้อยู่ ถือว่าได้นะครับ โอ้ยอยากได้ยาอยู่นะแต่มันเก็บไม่ได้ กับระเบิด 2แต่กระสุน AW ก็ เหมาะในการเฮ้ยมีตัว กระสุน AW เราต้องตุนไว้เยอะๆเล็งหัวแป๊บ ไม่กล้ายิงออกไป <laughs> วานโดนแค่150นะครับ โอเคไม่ขอยิง เราต้องรอจังหวะดีๆเวลาเขานิ่ง เปิดมั่วซั่วระวัง แรงรถนะครับ <laughs> ไม่กล้าเปิดอะต้องรอครับ เราต้องรอ ไม่รีบครับไม่รีบ กลัวยิงไปแล้วไม่ตายยิงเรา หายเลยนะยิ่งอยู่นอกหมอกอยู่เลย โอเค เหลือ26 คนนะครับผม เพิ่งได้1คิว นั่งรอไอ้แน่ว่ายน้ำเหรอน้องชาย ตุ้มเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผมว่ายน้ำก็เสร็จผมนี่ครับ โอเคขอไปเก็บศพก่อนนะ แต่ก็กลัวตัวหลังมา เดี๋ยวเขาส่องแป๊บนึง โอเคน่าจะไม่มาข้ามเลยแล้วกัน โอเค หวังว่าไม่มีตัวยิงนะครับถ้ายิงโล่งเลยนะมีแต่ไอ้บอ <laughs> โอเคมีเช็ควงแป๊บนึง โอเคเราต้องดูวงไปด้วยนะครับผมว่า วงจะไปปรากฏที่ไหนนะ โอเคขออยู่ในห้องน้ำก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งไปเก็บศพเลย กลัวโอ้โหกระสุน AW อย่างเยอะท่านผู้ชม นี่วงก็จะประมาณนี้นะครับ กระสุน AW ก็เยอะอยากได้อยู่ <laughs> เอาไว้เจาะไอวอลนะฮะ เผื่อมีตัวไอวอลเยอะๆ โอเคเราต้องหามุมไปนะครับผม เดี๋ยวรอวงมาประชิดตัวเราด้วย ทิ้ง AR ก็เอาไม่ได้ <laughs> อยากได้กระสุน AW เพิ่ม ไม่เป็นไร โอเค รอไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ18คนละ เหลือ18คนแล้ว เพิ่งได้2คิว ถือว่าไม่ตึงนะครับผม วงแรกเพิ่งบีบเหลือ18คนนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แรงเท่านี้ ถือว่าไม่ตึง 17 แล้ว โอเค รอวงต่อ ดูด้านหลังด้านหน้า <laughs> ดูรอบๆนะครับผม กลัวมีตัวมาหลอยอะ แต่ว่านิ่งก็ไม่ได้ นิ่งยิงหัวแตก โอเค ไปกันเลย เดี๋ยว <laughs> กลัวด้านหลังมายิงนะ ตอนว่ายน้ำ โอเค ขอว่ายไปเลยแล้วกัน หวังว่าไม่มีนะ ถ้ามีก็ซวยไปนะครับ น่าจะแรงลบอยู่ คนเท่านี้ก็ถือว่าแรงลบอยู่นะครับ โอเค จะข้ามแล้วใจเย็น โอเค เรียบร้อย ข้ามแล้ว <laughs> โอเค หาเก็บศพก่อนแล้วกันนะครับผม ว่ามีไอ้วอลเพิ่มไหม หรือยังไงนะ โอเค มีเปล่าวะ เดี๋ยวเช็คแป๊บ นี่เกาะ4 เกาะ4 เอาเกาะ4เลยแล้วกัน ท้าย3ไม่เอา เดี๋ยวไปดูไอ้อัพเกาะก่อนนะครับผมว่ามีอัพเกาะไหม จะได้อัพเป็นเกาะขาวเลยนะครับผม โอเค ขอไปเช็คก่อนนะครับ เสียงรถถ้าได้ยินก็ขออภัยนะครับ <laughs> พอดีบ้านใกล้ทางรถนะครับ โอเค ไม่มีครับผม ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอเค วิ่งยาวๆครับผม ไปตามวงไปเรื่อยๆ หาไอ้วอลเพิ่ม เราต้องตุนไว้เยอะๆนะ เพื่อการอยู่รอด โอเค ขออยู่รั้วก่อนนะ อยู่จนแบบว่าหามุมอยู่ได้นะ แคมป์ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นน่าจะลดอะ ถ้าเราจะวิ่งอยู่ โอเค ยาวไปครับผม นั่งยาวไป หมุน <laughs> หมุน หมุน หมุนจนเวียนหัวไปหมดแล้ว นิ่งไม่ได้นะ เผื่อมีตัวมาหลอย โดนเม็ดเดียวหัวแตกนะ โอเค รอเรื่อยๆครับผม เช็ควงดูวงไปเรื่อยๆนะ ว่าวงจะไปทางไหน ตอนนี้หาที่ไปอยู่นะ ไม่รู้ว่าผมจะวิ่งไปทางไหนน่าจะรอด โอเค เหลือ14ละ อย่างน้อยก็ได้2คิวแล้วนะครับผม เวลาเราแคมป์หรืออะไร ก็พอได้อยู่นะครับ เราต้องแต่ส่วนมากเราต้องเอา3คิวขึ้นนะครับผม ถ้า3คิวขึ้นถือว่า อยู่รอดแบบว่ารออันดับเลยนะครับ ไม่ต้องคิวเยอะก็ได้ ขอแค่3คิว โอเค รอวงกันนะครับ เผื่อมีตัวบนป้อมหรือ บนภูเขาบนเนินนี่ เดี๋ยวซวยเอานะครับ เราต้องรอ ถึงจะนานก็ต้องทน <laughs> นานก็ต้องทนนะครับผม โอเค วงมาละ วิ่งเลยแล้วกัน วงก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็วิ่งไปก่อน โอเค วงมาละ มีตัวบนป้อมไหม ไม่มีหรอก ไม่น่ามี โอเค ด้านล่างไม่มี นะ airdrop เดี๋ยวไปเช็คดู ice wall ก่อนนะครับผมว่า drop ปืนอะไรหรือ ice wall อะไรก่อน <laughs> มี ice wall เพิ่มไหมน้องชายโอ้ย ได้อยู่นะ ice wall 3ลูก ไม่มีที่ทิ้ง ทิ้งอะไรอะ ทิ้งยา โอเค ทิ้งยาเลยแล้วกัน โอเค ยอมทิ้งยาครับผมเพื่อแลกกับ ice wall อย่างน้อย ice wall ก็ดีกว่ายาอยู่นะครับ น่าจะมีประโยชน์กว่ายา โอเค เหลือ13คนสุดท้าย บนเขา เอ้ย บนไอ้นี่มีไหม ไม่น่ามี ลงไปเลย กลัวบ้านฟาร์มอ่ะ วงไม่อยู่ไม่ได้ด้วยตรงนี้ กลัวบ้านฟาร์ม มีตัวบนบ้านฟาร์มว่ะท่านผู้ชม ขอส่องดูก่อน ค่อยๆขยับดีกว่า โอเค ไปอยู่หินด้านหน้า อยู่ได้ป่าวะ ไม่ได้วะท่านผู้ชม วงมันไม่ได้อะ โอเค เหลือ12คนแล้ว โอเค ค่อยๆขยับดีกว่า โอเค ต้นไม้นี้อยู่ได้ป่าวะ ไม่ได้ โอ้ ไม่รู้จะไปไหน <laughs> โอเค ไปหินตรงโน้นเลยแล้วกัน เผื่อว่า ไอ้ บนบ้านฟาร์มไม่ยิงมานะ มีเปล่า หรือไม่มีวะ ยังกลัวๆอยู่นะท่านผู้ชม โอเค ขอแคมป์ตรงนี้ก่อน แป๊บนึง โอ้โห วงถือว่าไกลอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โหวงถือว่าไกล ไกลพอสมควร มีสปอร์ตจอดอยู่แบบนี้มัน drop หรือมีคนขับมาวะ กลัวมีคนขับมาวะ ดูวง <laughs> สปอร์ตจอดอยู่นี่มัน drop หรือคนขับมานะครับ เฮ้ยกระตุกนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ กระตุกนิดนึง <laughs> โอเค เหลือ10คนแล้วนะครับผม ต้องคว้าแชมป์มาให้ได้ กินเห็ดแป๊บ โอเค ไปต่อครับผม ด้านหน้ามีอัพเกาะไหม หรือยังไง ไม่มี โอเค ไปต่อ ถือว่าใกล้ วิ่งเข้าใกล้วงมาอีกนิดนึงนะฮะ บ้านรถมีตัวไหม หรือว่าบ้านหรืออะไร แต่ผมเรียกบ้านรถนะครับ <laughs> มี airdrop ด้วย กลัวมีตัวแคมป์อ่ะ โอเค ขอวิ่งเข้ามาแบบ ตรงๆเลยแล้วกัน โอ้ เกาะ3ของแต่งอย่างเยอะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ เผื่อเปลี่ยนจาก AW เป็นปืนไอ้นี่ โอเค รอผมด้านหลังไม่มีตัวมานะ เฮ้ย ด้านล่างมีตัวท่านผู้ชม ปั้ง เรียบร้อย น่าจะโดนหมอกกินมานะ ไม่งั้นมันต้อง2เม็ดนะครับ โอเค ได้3คิวแล้ว โอเค แคมป์รอ เหลือ7คนสุดท้าย โอ้ วงบีบลงน้ำ ถือว่าเล่นยากนะ ถ้า เราฆ่าเขาไม่ได้อะ เราต้องฆ่าก่อน ด้านฝั่งเป็นพื้นดินก็อยู่ได้อยู่นะ โอเค ดักรอ เหลือ6คนแล้ว กลัวมีตัวบนบ้านรถมาก ไม่รู้เขาอยู่ไหม ต้องแคมป์รอ เฮ้ย มีตัววิ่งไปแล้ว โอ้โห ว่าว โอ้โห ว่าว <laughs> 2 เม็ดก็ไม่โดนนะครับผม อะไรจะยิงว่าวป่านนั้น มีไอ้วอลด้านล่างนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเลย มัน6ตัว 5ตัว 6ตัว โอเค เหลือ5ตัวละ โอเค บ้านรถไม่มีตัวนะ เผื่อวงมาวิ่งออกมานี่ สวยนะด้านหลังเรา โอเค ขออ้อมๆลงมาด้านล่าง โอเค ตามต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผม ไม่รีบไม่รีบ โอเคได้ยินเสียงเก็บเสียงนะ เก็บเสียงด้านบน เดี๋ยวขอวิ่งขึ้นมาดู นั่นไง เจอละ โดนเม็ดหนึ่งครับผม เอ้าตั้งไอ้บอลไม่ทันวะ โอเครอครับ รอเขาวิ่งออกมาจากไอ้บอล โอ้ว้าว ยิงไม่คมจังเลย AW นี่ โอเค รอครับ เหลือ3คนสุดท้าย เฮ้ย เขาวิ่งไปต้นไม้ วิ่งไม่ทัน เกือบแล้ว <laughs> ส่วน AW ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค วงไปที่เขาด้วย สวยแล้วท่านผู้ชม แต่ไอตัวที่อีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ไหนวะ ทำไมไม่ยิงตัวนั้นนะ อยู่ไหนอะ เห็นตัวเดียวนะ เฮ้ยนั่นไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหไม่ทันท่านผู้ชม จะไวไปไหน โอเคขอวิ่งลง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงฮัลโหลตั้งไอ้บอกอ่ะ โอ้ยังไม่อยู่ในวงนะ เฮ้ย เบาได้เบาน้องชายเอ้าติดไอ้บอ วงมาวงมา โอ้ยังไม่สุด เจ็บเจ็บเกือบตาย โอ้ต้องทนหมอกอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง <laughs> เกือบแล้วโอ้โห ว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาเหรอ ว่ายน้ำมาเหรอ <laughs> เม็ดเดียวดับครับผม ว่ายน้ำมาแบบนี้ ไม่ทันพี่หรอกน้องชาย กระสุน AW เรายังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ โอเคก็ครองแชมป์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคแรง 3,700 นะครับผมได้ที่1โอ้โหบวกแค่16 โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ